เออและเกาหลีใต้เขาดีนะ เวลาโหวตอ่ะเขาขึ้นจอเลยน้อง
ค่ะ
แล้วมันออกมาใครโหวตให้ใครรู้เลยไม่ต้องมาคอยเช็คกันทีหลัง รัฐสภาไทยทันสมัยทำไมถึงไม่ทำ โหวตปุ๊บรู้เลยหน้าจอ มติเก้าต่อศูนย์เนี่ยน้องไบร์ท
อันนี้มีเข้ามาล่าสุดนะคะ
อะไร อ๋อไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อน มติร้อยเก้าสิบต่อศูนย์
ค่ะก็คือให้ยกเลิกกฎอัยการศึกค่ะ
ใช่ไหม อืม เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง มันดูเป็นสัญลักษณ์พอสมควรนะ
อืม
ประธานาธิบดีประกาศกฎอัยการศึกสส กรูเข้าไปในสภาเลย อ่ากลางดึกเลยนะ กลางดึกอะ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าทหารก็สกัดกั้นใช่ไหม เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเขากำหนดเอาไว้เนี่ย ว่ากฎอัยการศึกจะสิ้นผลทันทีถ้าเกิดมีเสียงข้างมากของสภาผู้แทน
คือกฎหมายเกาหลีใต้เนี่ยระบุว่ารัฐบาลจะต้องยกเลิกกฎอัยการศึกที่ตัวเองประกาศถ้าเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาเนี่ยลงมติให้ยกเลิก
อืม
นั่นก็เลยทำให้สส โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายค้าน
อืม
แล้วก็ยังมีพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลของเกาหลีใต้เนี่ยค่ะที่ไม่เห็นด้วยก็ไปกันที่สภา
อืม
แล้วก็มีการประกาศเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยไปรวมตัวกันที่สภา เพื่อที่จะได้เปิดประชุมให้ได้
อืม
แล้วก็จะได้ลงมติซึ่งเสียงส่วนใหญ่อย่างที่บอก หนึ่งร้อยเก้าสิบต่อศูนย์เลยอะค่ะ เห็นชอบให้ยกเลิกกฎอัยการศึก
อ่าดูนาทีที่เขาประกาศสิใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเรานำเสนอไม่ได้ใช่ไหม ได้ไหม เอาไม่ใช่นาทีที่ประธานสภา ประกาศเลย
ตอนที่ทุบค้อน
ใช่กฎอัยการศึก
ค่ะ
จบ
ค่ะ
ยกเลิก
เป็นโมฆะ
ไม่มีผล เป็นโมฆะเนี่ยผมพยายามจะหาตรงนี้นิดหนึ่ง เออ เนี่ยเริ่มมีออกมาเรื่อยๆเนี่ย อ่าเดี๋ยวดู อันนี้มันขึ้นมาโดยบังเอิญนะ อย่างคุณรังสิมันต์โรม
อืม
อ่าคุณใบพลูใช่ไหม
ค่ะ
ใบพลู พูดให้ข่าวมันดูซอฟต์ลงสสพรรคประชาชนโพสต์ข้อความว่าส่งกำลังใจให้ชาวเกาหลีใต้ปกป้องประชาธิปไตยให้ได้ ผมเชื่อว่าความสำเร็จของเกาหลีใต้ต่อระบอบประชาธิปไตย
จะเป็นแสงไฟอันสว่างไสวให้กับประเทศอื่นๆ
อืม
ที่จะต้องต่อสู้เพื่อระบอบประชาธิปไตยกันต่อไป
อืม
ทุกครั้งที่ประชาธิปไตยชนะในประเทศหนึ่งความสำเร็จนี้ล้วนส่งต่อหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศอื่นๆได้เสมอ
อืม
แล้วคุณโรมก็บอกพูดถึงประเทศไทยกันบ้าง
อืม
ปัจจุบันมีร่างพระราชบัญญัติการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ค้างอยู่ในสภา
อืม
ร่างนี้จะเป็นร่างกฎหมายที่ให้อำนาจสภาในการตีตกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของฝ่ายบริหารได้
อืม
และการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้วภายในเจ็ดวันจะต้องมาขอสภา
อืม
โดยจะต้องชี้แจงและนำเสนอแผนต่อตัวแทนประชาชน
อืม
ถึงเหตุและความจำเป็นของการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าว
อืม
แล้วก็บอกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เคยถูกเสนอตั้งแต่สภาชุดที่แล้ว
อืม
น่าเสียดายที่สภาชุดที่แล้วได้คว่ำร่างกฎหมายดังกล่าวลงไป
อืม
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากบทเรียนของเกาหลีใต้ถึงประเทศไทย
อืม
นักการเมืองไทยจะเห็นโอกาสนี้ ในการสนับสนุนให้สภาสามารถที่จะคว่ำการใช้อำนาจพิเศษใดๆที่เป็นการลิดรอนหรือทำลายระบอบประชาธิปไตยลงไปได้
อ่ะโยงมา อ่ะย้อนกลับไปน้องไบร์ทเราอ่านไทม์ไลน์ดีกว่า
ค่ะ
ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ทบทวนสักทีเผื่อบางท่านตื่นสาย
ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา
มาดู อ่ะ เดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่ง
สี่ทุ่มยี่สิบสามนาทีสี่ทุ่มยี่สิบสามนาทีประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้ได้ประกาศกฎอัยการศึกนะคะ
อืม ครับ
ก็คือเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ผ่านทางโทรทัศน์แล้วแพร่กระจายไปทั่วประเทศซึ่งแน่นอนทุกคนตกใจและประหลาดใจค่ะตกอยู่ในความโกลาหลโดยประกาศกฎอัยการศึกฉบับที่หนึ่งระบุว่าเพื่อปกป้องประชาธิปไตยและรักษาความปลอดภัยของประชาชนจากภัยคุกคามของการโค่นล้มระบบเกาหลีโดยกองกำลังต่อต้านรัฐที่แฝงตัวอยู่ภายในสาธารณรัฐเกาหลีจึงได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วทั้งเกาหลี โดยก็ไล่เลียงเป็นข้อเลยค่ะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้จริงๆข้อแรกเลยคือระงับกิจกรรมของรัฐสภานะคะสภาท้องถิ่นพรรคการเมืองสมาคมการเมืองแล้วก็ห้ามการชุมนุมเดินขบวนประท้วงรวมถึงกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆจริงๆอันนี้เป็นข้อแรกเลยที่บอกให้ระงับกิจกรรมของสภาแล้วก็ห้ามการชุมนุม
อืม
แล้วจากนั้นก็ไล่เลียงมาเลยค่ะ
เพราะเขาให้เหตุผลว่าสภากลายเป็นเครื่องมือ
ใช่
เหตุผลการประกาศกฎอัยการศึก
ค่ะ
เขาอ้างอย่างนั้นเลย
อืม
โยงเกาหลีเหนือเฉยเลย เออ
คือระบุว่าฝ่ายค้านของเกาหลีใต้ที่มีเสียงข้างมากในสภาไปเห็นอกเห็นใจเกาหลีเหนือ
อืม
และทำให้รัฐบาลเนี่ยหยุดนิ่ง ด้วยการต่อต้านการทำงานของรัฐค่ะ ระบุว่าพรรคฝ่ายค้านเป็นกองกำลังต่อต้านชาติมีเจตนาโค่นล้มระบอบการปกครองของประเทศ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าจำเป็นจะต้องประกาศกฎอัยการศึกมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อเป็นหลักประกันความต่อเนื่องของเกาหลีใต้ซึ่งมีแนวคิดเสรีนิยม
อืม
นี่ค่ะอันนี้คือเหตุผลก็ได้ประกาศออกมาผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
อืม
ทีนี้ระบุด้วยว่าถ้าใครก็ตามฝ่าฝืนกฎอัยการศึกที่ประกาศเนี่ยจะถูกจับถูกคุมขังถูกตรวจค้นโดยไม่ต้องมีหมายตามกฎอัยการศึกแล้วก็จะต้องถูกลงโทษจากกฎอัยการศึกด้วย ซึ่งนักวิเคราะห์เขาก็บอกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในเกาหลียุคใหม่นะคะ
อืม
เคยเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเนี่ย สี่สิบสี่ ปีก่อน ในยุคของรัฐบาลเผด็จการก็คือยุคของอดีตประธานาธิบดีชุนดูฮวาน
อืม
ยุคนั้นเป็นรัฐบาลเผด็จการ มันเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วแล้วตอนนี้เป็นเกาหลียุคใหม่แล้ว
อืม อืม
การประกาศกฎอัยการศึกเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดมาก่อนค่ะ
อืม
คือคาดการณ์กันว่าประธานาธิบดียุนยุนซอกยอนเนี่ยใช้มาตรการนี้หลังจากที่ต้องเผชิญกับความยุ่งยากทางการเมือง เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะพรรคฝ่ายค้านมีเสียงข้างมากในรัฐสภา แล้วก็อาจจะไปขัดขวางการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณ ก็ทำให้รัฐบาลเป็นอัมพาต
อืม
แล้วก่อนหน้านี้มันจะมีประเด็นเรื่องภรรยาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งด้วย
ถูกตรวจสอบ
ภรรยาของประธานาธิบดียุนซอกยอนถูกกล่าวหาว่ารับสินบนแล้วก็แทรกแซงการเมือง
ใช้ชีวิตหรูหรา
อืม
อืม
ค่ะ ทีนี้หลังจากประกาศนี้ผ่านพ้นไปใช่ไหมคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีถัดมาพรรคฝ่ายค้านก็เรียกร้องเลยค่ะว่าเราต้องประชุมสภาฉุกเฉิน แล้วก็เรียกร้องให้สมาชิกรัฐสภาทุกคนมารวมตัวกันเพื่อจะได้เริ่มกระบวนการเพิกถอนกฎอัยการศึก เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะกฎหมายของเขาระบุเลยว่าถ้ามีการประกาศกฎอัยการศึก
เนี่ย
รัฐบาลต้องยกเลิกประกาศนั้นถ้าเสียงส่วนใหญ่ในสภาลงมติให้ยกเลิก
อืม
ก็เลยนำไปสู่การเรียกร้องว่าสมาชิกรัฐสภาควรจะต้องมารวมตัวกัน จะได้เริ่มกระบวนการเพิกถอนกฎอัยการศึก
อืม
ก็เป็นพรรคฝ่ายค้าน
นี่
แล้วก็มีห
หัวหัน้าพรรครัฐบาลคนหนึ่ง
วหน้า ใช่ค่ะ
ยังไม่เห็นด้วยเลย
พรรคพลังประชาชน
เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด
บอกเลยว่านี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดแล้วก็มาร่วมประชุมรัฐสภาด้วย ให้คำมั่นเลยว่าจะพยายามขัดขวางการประกาศกฎอัยการศึก
อืม
นี่เป็นการกระทำที่ผิดพลาด
อืม นี่
อืม
สุดท้ายผลเป็นอย่างที่เห็น ฝ่าเข้าไปจนได้อะ
ใช่ค่ะ
สสเข้าไปได้ตั้งร้อยเก้าสิบคนจากสามร้อย
จริงๆทหารกับตำรวจเนี่ยก็ไปประจำการอยู่ที่รัฐสภานะคะ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยสสก็ฝ่าเข้าไปได้ เครื่องกีดขวางต่างๆของตำรวจที่เอามาตั้งเนี่ยค่ะ
อืม แล้วพอเข้าไปได้ปุ๊บฝั่งทหารพยายามจะเข้าไประงับยับยั้งการประชุม ยกโซฟามากั้นเลย
ใช่
นี่
ทหารก็ทุบกระจกหวังจะเข้าไปยับยั้งการประชุมสภานะคะ
อ่ะ อืมฮะ อ๋อทำไมอ่ะ อ๋อเหรอไม่เป็นไร อุ้ย รู้เลยสิ
ขนมปังปิ้งมาแล้ว
แผ่นที่สองแล้ว
อืม
แล้วยังไงต่อ
ทีนี้ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนนะคะ สมาชิกรัฐสภาพอนับองค์ประชุมแล้วเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ถือว่าครบองค์ประชุม ซึ่งห้องประชุมหลักของรัฐสภาเนี่ยถูกปิดจากด้านใน
อืม
ขณะที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษมาถึงรัฐสภาเลยนะคะ
พยายามจะเข้าไปยุติ
จนเที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด นาทีกองกำลังทหารติดอาวุธก็ยังคงพยายามจะเข้าไปในอาคารรัฐสภา
อืม
แล้วก็เกิดการปะทะกันกับสมาชิกรัฐสภาผู้ช่วยแล้วก็เจ้าหน้าที่
อืม อืม
สมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยรวมตัวกันอยู่บริเวณทางเข้าอาคารรัฐสภาหลัก ซึ่งกำลังจะเริ่มมีการประชุมใหญ่อะค่ะ สุดท้าย ช่วงประมาณเที่ยงคืน สามสิบแปด นาทีกองกำลังติดอาวุธบางส่วนก็เข้าไปในอาคารรัฐสภาได้
อืม
ในขณะเดียวกันก็เริ่มการประชุมสภานิติบัญญัติค่ะและตีหนึ่งหนึ่งนาทีรัฐสภาก็มีมติคือเสนอยตินี้ขึ้นมาว่าสภาจะพิจารณายตินี้ยกเลิกกฎอัยการศึก
อืม อืม
แล้วก็ลงมติที่สุดยติก็ผ่านไปหนึ่งร้อยเก้าสิบต่อศูนย์
อืม
ประธานสภาก็ประกาศเลยตีหนึ่งสี่นาที ทุบค้อนแล้วบอกว่ากฎอัยการศึกเป็นโมฆะ
นี่
อืม
นั่นเท่ากับว่าสสจำนวนหนึ่งจับไม้จับมือกันในสภาเราต้องอยู่ปักหลักเพื่อปกป้องประชาธิปไตยแต่ต่อมาทหารก็ถอนกำลัง
ค่ะ ถอนกำลังออกไปแต่ช่วงเวลานั้นน่ะกองทัพเกาหลีใต้ก็ยังคงยืนยันนะคะว่ากฎอัยการศึกจะยังอยู่จนกว่าประธานาธิบดีจะประกาศยกเลิก
อืม
อย่างเป็นทางการถึงแม้สภาจะมีมติออกมาแบบนี้แล้วก็ตามแต่ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากประธานาธิบดี
ขณะที่ฝูงชนที่อยู่หน้าสภาเพิ่มจำนวน เรียกร้องให้มีการจับกุมประธานาธิบดีเพื่อดำเนินคดี
อืม
กับการตัดสินใจประกาศบริการศึกโดยเหตุผลอย่างที่ประกาศไป อ้างเกาหลีเหนือเนี่ยท่านผู้ชม เกาหลีเหนือผู้นำเกาหลีเหนือตื่นมาคงงงๆอ่ะ ก็ปรากฏว่าที่สุด ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอนก็ตัดสินใจ
แถลงค่ะ
แถลงยอมรับที่จะเร่งประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศยกเลิก
ค่ะก็คือแถลงยอมรับข้อเรียกร้องของสภานั่นแหละค่ะที่มีมติให้ยกเลิกกฎอัยการศึก
อืม
โดยสัญญาว่าเดี๋ยวจะเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อยกเลิกกฎอัยการศึกนะคะ
อืมอืม
อืม
มันมีความต่างกันนิดหน่อย ในแง่ของกรณีถ้ามองว่าเป็นการใช้กำลังทหารนะ
ค่ะ
เนี่ยบางคนไปโยงเรื่องรัฐประหารอย่างคุณไอติมอย่างเงี้ย ไอติมว่าไงนะ
อืม
ไอติมว่าไง
คุณไอติมมาบอกว่า ปลื้มใจที่ชาวเกาหลีใต้เนี่ยสู้กลับคือรู้สึกชื่นชมกับการสู้กลับของประชาชนและนักการเมือง
อืม
ที่ใช้กลไกสภาเพื่อไปยกเลิกประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดี
อืม
และก็หวังว่ากองทัพจะทำตามกฎหมายนะ
อืม
ก็คือกฎหมายระบุเอาไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าสภามีมติให้ยกเลิกคุณก็ต้องยกเลิกกฎอัยการศึก
อืม
หวังว่ากองทัพจะทำตามกฎหมายแทนที่จะไปทำตามอำเภอใจของประธานาธิบดี
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็บอกว่าถ้าประชาชนเกาหลีใต้ปกป้องประชาธิปไตยได้สำเร็จ ชัยชนะนี้มันจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับประเทศอื่นรวมถึงประเทศไทย
อืม
ในการวางแนวป้องกันรัฐประหาร
อืม
ซึ่งในมุมของคุณไอติมบอกจริงๆแล้วป้องกันรัฐประหารเนี่ยมันต้องทำสองอย่างคู่ขนานกันไป
อืม
หนึ่งก็คือต้องแก้กฎหมายแก้รัฐธรรมนูญแก้พรบกฎอัยการศึกเพื่อจะได้ติดอาวุธให้ประชาชนมีเครื่องมือหรือมีกลไกที่จะต่อต้านต่อกรกับ
อืม
ผู้ก่อรัฐประหาร
อืม
กับสองที่ต้องทำคู่กันไปคือรณรงค์ทางความคิดให้กับประชาชนกับนักการเมืองทุกฝ่ายค่ะไม่ว่าคุณจะสนับสนุนหรือคุณจะสังกัดพรรคไหนต้องมีจุดยืนร่วมกันในการออกมาปกป้องประชาธิปไตย
อ่ามันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยเดี๋ยวคุยกับคุณไอติมดีกว่า คือของเราเนี่ยอ่า ประสบการณ์เยอะ
หมายถึงเรารัฐประหารบ่อย
รัฐประหารต้องสิบกว่าครั้งอ่ะในรอบไม่กี่ปีเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชม คงจะทราบใช่ไหมสิบสามหรือสิบสี่ครั้งแล้วอ่ะ ข้อที่หนึ่ง อันนี้เขารัฐธรรมนูญกฎหมายกำหนดว่ายังไงนะ
กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่ารัฐบาลต้องยกเลิกกฎอัยการศึก ถ้าเกิดว่าเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาลงมติให้ยกเลิก
ของบางประเทศที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาทำข้อแรกเลยประกาศ ให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญ คือฉีกรัฐธรรมนูญก่อนเลย
ก็คือฉีกกฎหมายก่อนเลย
เออ จะไปเขียนยังไงฉีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
เออ คือกฎหมายเกาหลีใต้เนี่ยเขามีข้อสำคัญคือ สามารถจะยกเลิกกฎอัยการศึกโดยเสียงข้างมากของผู้แทนประชาชน
สภา ค่ะ
อของบางประเทศ ข้อแรกคือฉีกกฎหมายเลย ก็ไม่มีกฎหมายไง ผู้ที่ยึดอำนาจสำเร็จเป็นรัฐาธิปัตย์ ข้อต่อมา กฎหมายเกาหลีใต้เขาห้ามจับกุมดำเนินคดีกับสสนะ
ค่ะใช่
อของบ้านเราไอ้ของบางประเทศบางประเทศในบางภูมิภาค สิ่งที่เขาทำ ก่อนจะก่อการ มันไม่มีความบังเอิญ ล็อกไว้หมด
อืม
บ้านอยู่ไหน
อืม
เออ
แต่อย่างของเกาหลีเนี่ยก็คือเขาไม่ทันได้ล็อกก็เลยพากันมาที่สภาได้
อันนี้เป็นกรณีของการประกาศกฎอัยการศึก
ค่ะ
แต่แน่นอนอย่างรัฐประหารครั้งหลังสุดในบางประเทศเนี่ยผมก็จำได้ว่าประกาศก่อนนะกฎอัยการศึก แล้วมีเขาลางแล้ว และสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหารอ่ะ ไหน